สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาพ้อกับ LOTUS ไลฟ์สไตล์แล้วจ้ามาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว มื้อนี้ก็ เข้าสวนหดผักจ้ะหดผักหดผักใน greenhouse เนาะจ้ะเนาะ ผักใน greenhouse เพราะว่า อยู่ข้างนอกได้ยินข่าวว่า สิมีฝนตกว่าซั่นจ้ะมื้ออื่น ก็สิบ่หดจ้ะข้างนอกสิหดแต่แค่ใน greenhouse นี่จ้ะ ก็ หดไปลุ้นไปจ้ะเพราะว่าไอ้ เมืองว่าปีนี้นี่ พวกบักพริกบักเขือแม่ทิพย์จะได้กินบ่จ้ะ บักพริกอะได้กินทุกปีอยู่จ้ะเพื่อนๆแต่ว่าบักเขือนี่บ่แน่ใจคือกันจ้ะเพื่อนๆไอ้บักเขือปีที่แล้วได้กินแค่น่าจะบ่ถึง10ฮอด10หน่วยจ้ะเพื่อนๆเพราะว่า อากาศหนาวมาเขาก็เปลี่ยนแปลงเลยจ้ะ อากาศหนาวปุ๊บ บ่โดนจ้ะเขาก็เปลี่ยนแปลงทันทีจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็เข้ามาหดสวนจ้ะให้มึง พริกคือเก่าจ้ะพริกกำลังออกดอกไหมจ้ะกำลังเป็นหน่วยน้อยหน่วยอ่อนไหมจ้ะเพื่อนๆบักเขือก็กำลังออกดอกคือกันจ้ะ แต่ว่า บ่ฮู้ว่าจะได้กินหรือบ่ได้กินเด้อจ้ะ นี่มันก็กะมันก็เดือนสิงหาแล้วเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า เดือนหน้านี่ก็เริ่มแบบว่า อากาศสิเริ่มแบบเปลี่ยนแปลงอีกแล้วจ้ะเพื่อนๆสิเข้าเป็นหน้า fall จังซี่นะจ้ะ ถ้าเข้าหนาวปุ๊บ ก็สิเปลี่ยนปั๊บจังซี่จ้ะเพื่อนๆ ไปจ้าไปรดน้ำเพื่อน บักพริกแม่ทิพย์กำลังงามจ้ะกำลังงามกำลังแบบว่า เป็นดอกแม่จ้ะเพื่อนๆเป็นดอกแล้วก็ แม่ทิพย์ก็บ่ฮู้คือกันว่าแม่ทิพย์สิเร่งน้ำได้ส่ำใด เพราะว่าแม่ทิพย์บ่ค่อยอยู่บ้าน ถ้าแม่ทิพย์อยู่บ้านแม่ทิพย์ก็รดซุมื้ออยู่จ้ะเพื่อนๆ ถ้าแม่ทิพย์บ่อยู่บ้านนี่ติมันสิ ลูกชายสิรดให้บ่เพราะว่า เป็นช่วงที่เขากำลังต้องการน้ำเนาะจ้ะเนาะนี่พริก ขึ้นงามจ้ะผักนี่พวกนี้ขึ้นสูงเลยจ้ะ ขึ้นสูงจน บางต้นสิเพียงเอิกแม่ทิพย์เลยจ้ะเพื่อนๆ บักพริกจ้ะแล้วก็ออกดอกหมดแล้วจ้ะ ออกดอกหมดแล้วบางต้นก็เป็น หน่วยอ่อนเลยจ้ะ หน่วยอ่อนแล้ว มะเขือเทศก็จะอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆบักพริกด้วยจ้ะ กำลังเป็นดอกไหมจ้ะเพื่อนๆสูง สูงมาก กำลังยืด มะเขือเทศก็สิอยู่ประมาณนี้จ้ะกำลังเริ่มเหลืองก็มีจ้ะกำลังเริ่ม แดงจังซี้ เขือเทศปีนี้ก็สูงแต่ว่าก็บ่ค่อยเป็นลูกแม่จ้ะแม่ทิพย์ก็บ่เข้าใจคือกันปีนี้แม่ทิพย์ปลูกผักยากๆเด้อจ้ะเพื่อนๆปลูกผักยากจ้ะ มะเขือเทศนี่ ปกติแม่ทิพย์ปลูกบ่ค่อยมีปัญหาได้จ้ะเพื่อนๆ ปีนี้ยังเป็นหน่วยอ่อนอยู่แม่จ้ะมึงเนี่ย กำลังเริ่มเป็น อันนี้ ปกตินะแม่ทิพย์กินจนบ่ฮู้จักสิกินแล้วจ้ะ ปีนี้ยังบ่ทันอันนี้เลยมึงเนี่ยจ้ะต้นนี้ก็บ่ค่อยมีได้จ้ะเพื่อนๆ ต้นนี้เป็นมะเขือไอ้ เทศไอ้เฮ็ดซอสแม่จ้ะก็บ่ค่อยมีลูกแม่จ้ะเพื่อนๆ เป็นกระต่ายลงสิจ้ะ ปลูกผักยากอยู่จ้ะปีนี้ สิคือกัน ตัวนี้ก็เป็นโรเมน มะเขือเทศ สำหรับเฮ็ดซอสก็ได้จ้ะ ไอ้แนวที่ปลูกง่ายที่สุดนี่จ้ะมะเขือโกทเมโทนนี่ก็ยังบ่ค่อยอันนี้จ้ะเพื่อนๆปีนี้ปลูก แม้แต่มะเขือที่เคยปลูกง่ายๆซุปีก็ปลูกยากจ้ะปีนี้ เนี่ย มะเขือม้วนนี่ก็เป็นมะเขือไอ้เทศม้วนนี่เป็นลูกใหญ่ได้จ้ะเพื่อนๆลูกใหญ่ลูกแบบว่า ใส่แฮมเบอร์เกอร์แม่จะปาดใส่แฮมเบอร์เกอร์แม่ ก็บ่ใหญ่จ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์บ่เข้าใจคือกัน ก็หันมาหาพริกคือเก่าจ้ะ หาพริกเพราะว่าแม่ทิพย์จะเข้ามารดน้ำผักแม่จ้ะเพื่อนๆ พริกเนี่ยแม่ทิพย์งามงามจ้ะผักนี่พริกงามอีหลีจ้ะ กำลังติดดอก นี่จ้ะดอกเขา เลาะสวนผักคือเก่าจ้ะเพื่อนๆเลาะสวนนี่จ้ะเพื่อนๆ สั่นวางของกับหกหกจ้ะ ตัวนี้เป็นน้ำตาลเลยจ้ะ น้ำตาลแต่ว่าเป็นน้ำตาลแบบเหลวแม่จ้ะเพื่อนๆบ่แม่นน้ำตาลแบบ เป็นเม็ดแม่จ้ะตัวนี้แบบเป็นเหลว น้ำตาล ตัวนี้แม่ทิพย์ก็เฮ็ดผสมไว้ถ้า ไอ้น้ำ ไอ้ สีดกันเพื่อจ้ะเพียจ้ะไล่เพียไล่หยัง น้ำไอ้บักไอ้กาแฟ น้ำกาแฟแล้วก็น้ำยาสูบแล้วก็ ขี้เถ้าจ้ะ มึงจ้ะ นี่กับ น้ำยาล้างจานแม่ทิพย์ก็ใส่ตัวนี้จ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าตัวนี้มันจะ บ่ใครมีปัญหากับอันนั้นปานใดจ้ะ เพราะว่าใบไม้นี่มันเขียนอันนี้ใบไม้อยู่ ลงไปข้างล่างเนี่ย พวกนี้ก็เป็นในนั่นแหละจ้ะเพื่อนๆ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแม่ทิพย์สิได้เฮ็ดไว้อีกอยู่จ้ะเพื่อนๆ ที่จริงแม่ทิพย์บ่ใครได้ลดได้จ้ะ มันก็เหลือหลายจ้ะเพื่อนๆ แล้วขวดมันก็ขวดใหญ่พร้อมจ้ะ เดี๋ยวนี้เฮ็ดบ่ยากจ้ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ เฮ็ด 3-4 มื้อก็เป็นเลยจ้ะ เนี่ยสิได้เฮ็ดไว้อีกอยู่จ้ะ หันมาทางนี้ เก่า ผักกะแยงแม่ทิพย์กำลังขึ้นจ้ะเพื่อนๆผักกะแยงนี่แม่ทิพย์เพิ่งจะเก็บไปกินจ้ะ เก็บไปไอ้เฮ็ดไอ้ หมกหน่อไม้ใส่หมกหน่อไม้จ้ะเพื่อนๆ สวนผักเหมือนเดิม อันนี้ก็ใกล้สิได้เอาออกแล้วจ้ะ หมากซี่ป้อม ผักซี่ป้อม ผักบุ้งจ้ะเพื่อนๆผักบุ้งคันเก็บออกเขางามอยู่เด้จ้ะเพื่อนๆเก็บออกจ้ะ นี่เป็นเพีย นี่เห็นบ่เก็บออกเขางามนี่จ้ะ ถ้าบ่เก็บตัวนี้บ่ได้เก็บจ้ะเพื่อนๆเห็นบ่บ่ได้เก็บเขาจะเก่งแดงอยู่สิจ้ะเพื่อนๆนี่ บ่ได้เก็บ บักพริก บักพริกยาวเลยจ้ะเพราะนี่เป็นบักพริกคล้ายๆบักพริกสีฟ้าแม่จ้ะนี่จะหน่วยจังซี่ ดกดกเลยจะดอกเขา ก็ แม่ทิพย์เก็บไปกินแน่ละจ้ะแต่ม้วนนี่เพราะว่าเป็นก้อนหมูแม่จ้ะ เก็บไปใส่ผัดขิง เก็บไปใส่ผัดขิงแน่อยู่จ้ะ ดกอยู่ ม้วนนี่เป็นก้อนหมู โหระพาจ้ะขึ้นดอกปล่อยเขาขึ้นไป ตัวขึ้นก็ขึ้นจ้ะเพื่อนๆกะเพราแม่ทิพย์กำลังแตกขึ้นอีกเลยจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าแม่ทิพย์เพิ่งจะมาเก็บไปเนาะจ้ะเนาะเก็บไปแช่แม่จ้ะ เพิ่งเริ่มจะแตกขึ้นอีกแม่จ้ะเพื่อนๆกำลังแตกขึ้น เดี๋ยวแตกขึ้นก็เก็บอีกจ้ะ เพราะว่าเก็บเรื่อยๆ ผักลืมผัวจ้ะเพื่อนๆผักลืมผัวนี่ขึ้นดีแท้นี่ งามพร้อม กะเพราจ้ะเพื่อนๆกะเพราแดง โหระพาเก็บคือกันจ้ะ เก็บออก ถ้าบ่เก็บออกเขาก็ขึ้นดอกสั่นแหละจ้ะถ้าบ่เก็บออก ตัวนี้ก็เป็นผักอีตูจ้ะ ผักอีตูนี่ก็เก็บออกคือกันจ้ะเพื่อนๆเก็บออก บ่ทันอยากเขาขึ้นดอกแห้ง ตัวนี้ก็เป็นไอ้นั่นนะ ผักแพรวจ้ะเพื่อนๆผักแพรว ปีนี้ปลูกผักบ่งามจ้ะ ผักแพรวเนี่ยก็เป็นของปีกายจ้ะเพื่อนๆปีกาย ก็ขึ้นอยู่ซ้ำนี่แหละจ้ะ ตัวนี้ก็เป็นสะระแหน่ สะระแหน่นี่แม่ที่ว่าต้นเก่าเขาออกไหมจ้ะ ต้นใหม่มาใส่ขึ้นงามบัดนี้ ขึ้นงามขึ้นยอด ยอดแม่ทิพย์เก็บ พี่กำลังแตกออกจะหอมหอมจ้ะเพื่อนๆหอม ผักเกษตรแม่ทิพย์จ้ะเพื่อนๆ ต้นผักกระถิน นี่ต้นหนึ่ง ไอ้แม่ทิพย์เห็นของเพื่อนๆเพิ่นต้นใหญ่ๆ จังใดแม่ทิพย์คือน่านใหญ่แท้บุนี่น่าสิใหญ่ให้แม่ทิพย์แน่ จักปีบ่ยังสิใหญ่ให้แม่ทิพย์นี่ นี่จ้ะ เพราะว่าหน้าหนาวเขาก็ร่วงใบเบิดแล้วจ้ะใบร่วงเบิดแล้ว นี่อีก3ต้นจ้ะเพื่อนๆผักเกษตร ตะไคร้งามจ้ะ มันงามอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าก็แตกบ่เร็วแม่จ้ะเพื่อนๆ ผักอีตู่โอ้บ่แม่นผักอีตู่ ใบมะกรูดต้นมะกรูดจ้ะ เห็นบ่จ้ะเพื่อนๆต้นมะกรูดแม่ทิพย์ก็บ่คือเก่าจ้ะ เนี่ย เขาแตกอยู่จ้ะผักนี่แม่ทิพย์แบบว่า เก็บออกไหมจ้ะบ่เขาไว้เด้อจ้ะเพื่อนๆเก็บออกเรื่อยๆไหมจ้ะ เขากำลังแตกยอดขึ้นอีกแล้วจ้ะแม่ทิพย์เก็บออกเรื่อยๆนี่ต้นหนึ่งจ้ะต้นนี้ต้นน้อยก็มูจ้ะเพื่อนๆ ต้นน้อยก็มู นี่ต้นหนึ่งจ้ะ เห็นบ่พยายามเก็บใบออกเขาก็แตกใหม่ติเก็บออกเขาก็แตกใหม่จ้ะ นี่จ้ะ ต้นนี้ก็งามจ้ะต้นไอ้โหระพา เลาะสวนคือเก่าจ้ะเพื่อนๆ มาเลาะสวนคือเก่าจ้ะเพื่อนๆต้นมะเขือ มะเขือจ้ะ กำลังเป็นดอก กำลังเป็นดอกแม่ทิพย์มาตัดใบเขาออกไหมจ้ะเพื่อนๆใบล่างเขาตัดใบล่างเขาให้มันลงไหมจ้ะ เนี่ย ก็ ลุ้นไปเนาะจ้ะเนาะว่าจะได้กินหรือบ่ได้กิน ปลูกนี่จ้ะ ถ้าบ่ได้กินปีนี้แม่ทิพย์ก็สิเซาปลูก พันธุ์นี่จ้ะเพื่อนๆเพราะว่า พันธุ์นี่เป็นพันธุ์ของบ้านเฮามันอาจจะ เวลามันบ่ได้แม่จ้ะ แม่ทิพย์อาจจะปลูกแนวอื่นแนวที่พันธุ์แบบว่า เวลามันเร็วกว่ากันนะจ๊ะเพื่อนๆ บัดทีนี้ก็ มาเลาะสวนแม่ทิพย์ก็สิไปรดน้ำผักก่อนจ้ะเพื่อนๆ แม่ทิพย์ก็พามาเลาะซ้ำนี่แหละจ้ะ เอาจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์ก็สิไปก่อนจ้าขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามากำลังใจแม่ทิพย์เด้อจ้าขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเข้ามาหา จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ทิพย์นำแน่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจหรือเพื่อ แม่ทิพย์อัพคลิปใหม่ๆลงไปก็จะได้เห็นง่ายๆจ้ะสำหรับคลิปนี้แม่ทิพย์ไปแล้วจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย